วันนี้เรามารู้จักโรคเก๊าท์กันนะคะ เพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยเราควรมีความรู้ไว้ เพราะส่วนมากจะเกิดกับ ผู้สูงวัยนะคะ โรคเก๊าท์เนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่เกิดมาจากกรดยูริกในร่างกายมากเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดลักษณะบวมตามข้อต่อต่างๆ เช่นตามนิ้วมือนะคะ ตามข้อศอก ตามหัวเข่า ตามข้อเท้า แล้วบางทีมันก็ไปอยู่ในช่วงของท่อปัสสาวะก็ทำให้เกิดการอุดตันและเป็นอันตรายได้นะคะ เพราะว่าโรคนี้มันทำให้มีอาการปวดบวมนะคะ บางทีก็อาจจะไม่รู้สาเหตุ แต่ว่ามันมีอีกโรคหนึ่งรูมาตอยด์ด้วย คือลักษณะที่คล้ายๆกันมันของเก๊าท์มีลักษณะเป็นแคลเซียมซึ่งมันเกาะกันแล้วมันจะหนาขึ้นหนาขึ้นทำให้เกิดอาการปวดปวดบวมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนไม่สบายเลย แต่รูมาตอยด์เนี่ยเราก็ต้องไปเช็คเลือดว่าเราจะเป็นชนิดไหนนะคะ คนที่จะเป็นโรคเก๊าท์เนี่ยผู้ชายเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ก็เนื่องจากการรับประทานอาหาร การไดเอท การในร่างกายสารในร่างกายต่างๆนะคะ ผู้หญิงจะเป็นในช่วงที่วัยหมดประจำเดือนแล้ว ก็โชคดีของผู้หญิงที่อาจจะเป็นช้าหน่อยนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการเป็นก็คือการที่กรดยูริกเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นกรดในร่างกายมากเกินไปนะคะ ซึ่งมันเกิดมาจาก เราทานอาหารด้วยจำพวก พวกโปรตีนต่างๆอะไรเนี่ยพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้เราต้องงดหมดเลยนะคะ เพราะพวกนี้บางคนก็อาจจะเป็นบางคนก็อาจจะแพ้ขึ้นอยู่กับสารในร่างกายของเรานะคะ อาหารที่เราควรที่จะงดนะคะ ไม่ทานก็พวกผักยอดต่างๆนะคะ ผักที่เป็นยอดต่างๆ แล้วพวกเนื้อสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันจะมีกรดอยู่ในตัวของมันนะคะ เราไม่ควรทานเลยนะคะ เราควรทานจำพวกไข่นะคะ พวกไข่ ต่างๆ แล้วก็พวกพืชนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันจะไม่มีไม่มีจากธรรมชาติเนี่ยค่ะ จากทานพวกพืชธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่มีพวกสารเหล่านี้นะคะ ไข่มันก็จะมีโปรตีนมากพอแล้วนะคะ พวกเต้าหู้อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นพืชธรรมชาติ ซึ่งมาซึ่งช่วงที่เราเป็นเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ทุกชนิดเลย แล้วผลไม้ที่เราควรทานนะคะ ก็เป็นพวก พวกผลไม้ต่างๆที่ไม่มีรสหวานนะคะ อย่างมะม่วงสุกเนี่ย หรือว่าทุเรียนที่มีรสหวานเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกรดในร่างกายและทำให้เรามีอาการปวดบวมนะคะ บางคนเป็นตลอดชีวิตนะคะ บางคนเขาก็แบบไม่สนใจไม่รู้สาเหตุ มันก็เกิดลักษณะเป็นข้อบวมใหญ่ๆเนี่ย บางคนก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่บางคนอาจจะมีการอักเสบตามข้อตาม ตัวหรือตามท่อปัสสาวะที่อุดตันก็เป็นอันตรายมากเลยนะคะ ก็คือการที่เราจะบอกได้ว่าเป็นโรคเก๊าท์หรือโรครูมาตอยด์เนี่ยเราก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะแพทย์ก็อาจจะมีการตรวจเลือดนะคะ แต่ว่าแต่ แต่ว่าการที่เราเป็นโรคเก๊าท์เนี่ยมันบางทีมันสืบเนื่องมาจากพวกกรรมพันธุ์ก็ได้นะคะ ก็ทำให้เราเป็น ฉะนั้นเราก็ควรไปหาแพทย์ ปกติคนอายุมากขึ้นนะคะ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยควร ไปหาแพทย์ไปตรวจ โรคภัยต่างๆของเราเกาต์กรรมพันธุ์หรือว่าการเป็น cancer ลักษณะต่างๆในยังเมืองนอกนะที่จุฬาอยู่ออสเตรเลียเขาจะเมื่ออายุห้าสิบขึ้นเนี่ยเขาก็จะไปให้ไปตรวจนะคะตรวจตรวจตานะคะแล้วก็ตรวจ อวัยวะของ ช่องท้องของผู้หญิงอวัยวะสืบพันธุ์นะคะแล้วก็ตรวจพวกลำไส้นะคะแล้วก็ตรวจเต้านมเนี่ยเขาจะไปให้ตรวจหมดเลยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันเขาไม่บังคับแต่ว่าเขาจะส่งจดหมายมาเตือนว่าคุณต้องไปตรวจแล้วเราก็ไม่ต้องเสียตังค่าตรวจนะคะแต่ว่าแต่ละประเทศอื่นๆก็ต่างกันไปค่ะก็คืออยากให้ทุกท่านหันมาดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นแล้วเนี่ยมันก็แบบเออมันก็ไม่มีความสุขเนอะมันก็บั่นทอนนะคะอ่าความ อ่อนแอของร่างกายลงไปเรื่อยๆทำให้แบบเราก็เป็นโรคโน้นโรคนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแก่ลงเรื่อยๆนะคะฉะนั้นเราก็ควรมาดูแลร่างกายจะได้มีเวลาอยู่ใช้เงินอยู่อย่างมีความสุขค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะบ๊ายบายค่ะ